ถ้ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว และมันใช้เวลากี่วันกว่าจะสร้างเสร็จหืมถ้าเราถาม Google มันจะบอกเราว่ากรุงโรมใช้เวลาสร้างทั้งหมด สี่แสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบห้า วัน หรือแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ปีเองฮะ แค่จิ๊บจิ๊บใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเรื่องจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ตำนานการก่อตั้งของโรมมักจะบอกว่ากรุงโรมน่าจะถูกสร้างขึ้นมาประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล โดยพี่น้องลูกเทพสองคนที่มีชื่อว่ารอมูลัสแล้วก็รีมัส แต่ว่าไปไปมาๆสองพี่น้องทะเลาะกันรอมูลัสก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็ฆ่ารีมัส แล้วก็ตั้งชื่อเมืองตามตัวเอง เมืองโรมนี่เองฮะ แต่ว่าในตอนแรกกรุงโรมยังไม่ได้เป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่นะ แต่มันเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆกระจอกกระจอกกันหนึ่งที่เต็มไปด้วยผู้ชายถูกไล่ออกมาจากเมืองอื่นๆ พูดง่ายๆก็คือในตอนแรกกรุงโรมมันเป็นซ่องโจรดีๆนี่เองฮะ แล้วชื่อเสียงอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากมาตั้งรกรากที่โรมเลยฮะ ชาว roman ก็เลยแก้ปัญหา โดยการยกทัพไปยึดผู้หญิงจากเมืองอื่นมาเป็นเมียนะฮะ ซึ่งไอ้เมืองที่โดนอ่ะมันก็ไม่ยอมไงเขาก็เลยยกทัพมาเพื่อจะเอาคนของเขาคืนนะฮะ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะสู้กันเหล่าผู้หญิงก็วิ่งออกมาแล้วบอกว่าหยุดอย่าทะเลาะกันเลยข้ายอมอยู่ที่นี่เป็นเมียโจรก็ได้ แล้วกองทัพก็บอกว่าโอเค เรื่องมึง แล้วก็ยกทัพกลับบ้านไปเลยเอ่อใช่ครับทุกท่าน เรื่องเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ตำนาน แล้วสาเหตุที่เรามีเพียงแค่ตำนานอ่ะ มันเป็นเพราะว่าในช่วงปี สามร้อยเก้าสิบ บี ซี อี ชนเผ่ากอลยกทัพลงมาแล้วก็ตีโรมแตก กองทัพโรมสู้ไม่ได้ คนต้องหนีเข้าป่า แล้วบันทึกทุกอย่างโดนเผาเกลี้ยงหมด เพราะฉะนั้นเราไม่รู้นะครับว่ากรุงโรมถูกสร้างขึ้นมาตอนไหนกันแน่ แถมอีกปัญหาหนึ่งก็คือกรุงโรมยังสร้างไม่เสร็จฮะ ด้วยความที่กรุงโรมเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมัน ตัวเมืองเองมันถูกรื้อแล้วก็สร้างใหม่หลายรอบนะฮะ แถมกรุงโรมโบราณอ่ะมันเป็นเมืองที่เละมาก จักรพรรดิคนนี้ก็อยากสร้างนี่ จักรพรรดิคนนู้นก็อยากสร้างนู่น จักรพรรดิคนใหม่ขึ้นมาบอก oh my god มึงทำอะไรลงไปวะ แล้วก็รื้อทำใหม่ทั้งหมด แล้วไหนจะมีไฟไหม้เมืองอีกวะจนถึงขนาดตอนที่จักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายไปอ่ะ กรุงโรมก็ยังเป็นเมืองที่มีคนอยู่เรื่อยๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่ตอนเริ่มจนมาถึงปัจจุบันอ่ะ กรุงโรมเป็นเมืองที่อยู่มาได้ เพราะมันเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่ากรุงโรมสร้างเสร็จกี่วัน มันก็เหมือนถามว่าถนนพระรามสองสร้างเสร็จกี่วันนะฮะคำตอบก็คือยังไม่เสร็จโว้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเห็นว่ากรุงโรมตอนนี้เป็นยังไง ผมแนะนำทัวร์เจ๋งๆของ artralux เขาจะจัดการทุกอย่างตามใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นที่พักที่เที่ยวหรือว่าอาหารจะเลือกไปแบบฉายเดี่ยวหรือเป็นกลุ่ม หรือจะจัดกลุ่มเหมาเที่ยวทั่วโลกก็เลือกได้เลยแล้วแต่คุณนะฮะ สนใจ add ไลน์ได้ที่ artralux ถ้าเกิดว่าใครชอบประวัติศาสตร์โรมแล้วก็อยากไปโรมแล้วกำลังจะไปโรมแล้วก็ยังไม่มีเพื่อนเที่ยวเนี่ยก็ชวนผมได้นะฮะ วันนี้ผมไปละวู้